สวัสดีครับอยู่กับช่องยิ้มสดใสนะครับ วันนี้น้องล่าก็จะพามาหาบอนด่างนะครับ วันนี้เราจะเจอบอนด่างไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นป่าบอน ก็ ต้องลองลงไปดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่า วันนี้จะเจอไหม วันนี้ลืมใส่บูทมาคัน อือหือไหลอวบจังเลย ดูไหล ตอนนี้ยังไม่เจอด่างแต่เจอไหล เข้ามายังไม่เจอเลยเจอแต่ไหลอวบๆน้องลากก็จะเก็บไปเหมือนเดิม นี้ก็จะเก็บไหลบอนไปฝากยาย ยายชอบกิน ยังไม่เจอเลย ก็เดินมาสักพักแล้วครับยังไม่เจอเลยนะครับตอนนี้ บอนด่างของเราไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนหมด ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย ค่อนข้างจะหายากครับบอนด่าง อ้าวเราเจอด่างครับเพื่อนๆ แต่ว่า ใบพุนเลยอ่ะ นี่ นี่ครับด่าง แต่ว่าใบพุนหมดเลย ตั๊กแตนกิน วันนี้ด่างไหม วันนี้ไม่ด่าง นี่เดินมา สักพักใหญ่ๆแล้ว เพิ่งมาเจอด่างใบนี้ต้นนี้ครับแต่ว่าพุน พุนหมดเลย ช่วงนี้ตั๊กแตนลงป่าบอน อ้าว นี่ครับเพื่อนๆบอนด่าง กำลังกลางใบเลยอ่ะ อือหือ กว่าจะเจอไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนี่ย นี่ด่างชัดเจนเลยอ่ะ โห อือดู เดี๋ยวดูการเขาหน่อย แสงแดด ด่างลงก้านนะครับ นี่ครับขาวขาวขาวเป็นเส้นเลย ด่างลงก้าน โอ้ใบนี้สวยมากๆดู อันนี้หลังใบนะครับท้องท้องใบเขาหลังคือหลังใบนี่แหละ ด่างชัดเจนมาก สวยมากเลยครับ เขามีเชื้อด่างอะแต่ว่าด่างไม่หมดทุกใบด่างแค่ใบเดียว กำลังกลางใบเลยอะ สวย ต้นนี้สวยจริง สวยงาม นี่ใบพี่น้องเขาก็ไม่ด่าง ด่างอยู่ใบเดียว หายากมากๆครับ เดินมา สักพักใหญ่ๆแล้วเพิ่งจะเจอ เพิ่งจะเจอด่างต้นนี้ต้นเดียวแล้วก็ต้นที่ตั๊กแตนกิน เพิ่งจะเจอด่าง หายาก เอานี่เราเจอหนึ่งต้นครับ นี่ครับถ้าได้เจอมันก็จะเจอติดๆกันแบบเนี้ย นี่ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับต้นเล็ก แต่ว่า ใบใหม่ไม่ด่างนะครับ ด่างใบนี้ เดี๋ยวเราดูทะลุหลังใบไหม ทะลุหลังใบแต่ว่า แอบจางๆนิดนึง นี่แอบจางๆนิดนึง เพราะว่ามันด่างไม่เข้ม นี่ แต่ก็ถือว่าด่างนะครับโชคดีที่เจอ ก็ การหาบอนด่างมันเป็นอะไรที่ ต้องลุ้นตลอดเวลาว่าเราจะเจอไหม เราจะได้เห็นมันหรือเปล่า หืม นี่ครับเพื่อนๆด่าง โอ้สวยงาม อันนี้เป็น ต้นที่ ต้นที่สี่นะครับของคลิปนี้นะครับต้นที่สี่ของคลิปนี้นี่ด่างทะลุหลังใบ แล้วก็ เส้นขาวๆนี่คือความด่างเขานะด่างด่างลงกระดูก ลงกระดูกใบแต่ว่าก้านด่างไหม ก้านไม่ด่างนะครับตัวนี้ ก้านไม่ด่าง แต่ว่า ก็สวยเหมือนกันนั่นเนี่ย เอ๊ะเราเหมือนจะเจอใช่ไหม ใช่ปะ เหมือนจะเจออีกหนึ่งต้น อืมใช่ ตัวนี้ก็ใช่นะครับด่าง ตัวนี้ก็ด่างเหมือนกัน อืม นี่ ทะลุหลังใบเหมือนกัน มันจะเป็นป่าของมันนะป่าด่าง น่าจะใช่แหละ เพราะว่าเดินมาไกลมากๆแล้วก็ยังไม่เจอเลยอ่ะ เพิ่งมาเจอตรงนี้ห้าถึงหกต้นตรงนี้นะครับ เฉพาะตรงนี้ ห้าถึงหกต้น เพิ่งจะเจอ อืม ไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆนะครับ เดินมาเหนื่อยเลยอ่ะ เหนื่อยเลยกว่าจะเจอด่างอ่ะ ฮะ ลงเหรอ เมื่อกี้เขาไม่เห็นมัน แสงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายพี่ชายบอกว่าเขาด่างลงการ
แต่นี่
อ๋อด่างด่างลงการใช่ใช่แต่ว่าที่แรกมันเห็นไม่ชัดไงไม่ได้ส่องตรงโคนนี่คนขาวๆเส้นขาวๆนี่คือความด่างของเขา เออใช่ อืม อยู่ละแวกเดียวกันหมดเลยอะ แต่ว่าต้นที่เจอ ต้นที่สองอะ ด่างสวยมากลงก้านแบบขาวเห็นชัดเจน นี่เราจะเจอไหม ลองหาดูดีๆเผื่อจะเจออีกสักต้น อ้อนี่เพื่อนๆครับ โอ้ตื่นเต้น อืมจริงๆด้วย เขาจะอยู่ละแวกเดียวกันเลย แต่ว่า ด่างน้อยหน่อยแต่ก็ ยังมีด่างให้เห็น ไหนดูก้านที่ โอ้นี่เส้นขาวนี่เส้นด่าง ต้นนี้ไม่ ไม่ด่างลงก้านครับด่างแค่ใบ ต้นนี้ด่างใบ อยู่ละแวกเดียวกันหมดเลยอ่ะ อืมสวยเหมือนกันนะเนี่ย ใบใหญ่สมบูรณ์มากตั๊กแตน ก็ กินเหมือนกันแต่ว่า ตรงแถวนี้ไม่ค่อยกิน จะไปกินท่อนนู้น ใบสวยสมบูรณ์ จะมีอีกไหม ใบใหญ่ๆนั่นเลย เลาะไปเลาะมาที่เดิมเผื่อจะเจออีกสักต้น แต่เขาด่างไม่เสถียรเนาะ ก็เอามาให้ได้ชมกัน ต้นนี้ราคาบอนนาไทย แรงมากๆนะครับ เฉพาะต้นเล็กๆเนี่ยอยู่ที่ห้าพันนะครับน้องล่าไปดูใน เพจ เฟซบุ๊ก มาที่เขาขายกันเนี่ย แพงมาก ต้นเล็กนิดเดียวแบบต้นลูกอ่ะ ห้าพัน แต่ว่ามันด่างเสถียรเนาะมันก็เลยแพง ตอนนี้ราคาไปไกลมากๆจากที่เป็นบอนบ้านๆเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักนะครับตอนนี้ก็กลายเป็น เอ่อเป็นที่รู้จักของ คนเล่นบอนนาไทยครับสายโคโลคาเซียนะครับ เมื่อก่อนก็ สู้บอนนอกไม่ได้ ไม่มีใครรู้จักไม่มีคนเล่น พอตลาดเริ่มกว้างขึ้นเริ่มมีคน รู้จักเริ่มมีคนหา ก็เลยกลายเป็นที่นิยมเพราะว่า มันหายาก แล้วถ้าได้ด่างเสถียรไปเนี่ย ก็ ราคาดีมากๆ ถ้าต้นใหญ่ๆขึ้นไปเนี่ยก็หลายหลายบาทอยู่ แค่ต้นเล็กๆเนี่ย ราคายังห้าพันแล้วอ่ะ เห็นเขาขายกันอ่ะ ห้าพันขึ้น แต่บางคนก็มีขายสามพันห้าก็มีที่น้องล่าเห็นนะครับ ก็วนไปวนมาก็ไม่เจอแล้วนะครับบริเวณที่เดิม มันคงจะมีแค่นี้แหละ ค่อยไม่ค่อยเจอละ วนหลายรอบละ ก็จะเจอเฉพาะบริเวณนี้อย่างเดียวนะครับเจ็ดต้นทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับเฉพาะบริเวณที่ มันด่าง นี่ ครับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่า วนไปวนมาก็ไม่เห็นแล้วก็ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง นะ เดี๋ยว เราเจออีกหนึ่งต้นนะครับพี่ชายเจอนะครับเดี๋ยวไปก่อนยังไม่จบนะครับคลิปมีต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุตส่าห์วน วนไปวนมาก็ไม่เจอ พี่ชายเจอซะงั้นอยู่ไหน ไหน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  โอ้ ต้นที่แปด ต้นที่แปดนะครับต้นนี้ด่าง อืมด่างลงก้านครับ นี่เส้นขาวเลย นี่ฮะ นี่ครับนี่ อือหือบาง ด่างลงก้านเส้นขาว ถ้าเขามีเชื้อด่างเขาก็ จะด่างให้เราแบบนี้นะครับให้เราได้เจอได้ให้เราได้เห็นนะครับ เขาอาจจะติดเขียวเยอะติดด่างน้อยแต่เขาก็ยัง ให้เราได้เห็นความด่างของเขา
มีกระถางข้าง
อือหืออันนี้เป็นต้นที่เก้านะครับต้นที่เก้า น้องเพิ่งกลางใบไม่เห็น ต้นที่เก้าของคลิปนี้นะครับนี่ ด่างด่างเห็นเห็นเลยสวยด้วย อืม ไหนดูก้านครับ อันนี้ก้านก้านเก่าเขานะพี่ชายฟันใบทิ้งถึงได้เห็นนะคะว่าเขาด่างลงก้าน ขาวเลย ขาวขี้เลนด้วยเปล่า แต่ด่างจริงครับตัวนี้ แทงใบใหม่ออกมาด่างครับ แล้วก็เรามาเจอด่างลงก้านอีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับใบใหม่ เพราะว่าด่างลงก้านขาวเลยนะครับ อืมต้นนี้ก็ด่างลงก้านนะครับแต่ว่าใบไม่ด่าง ขาวๆเลย นี่โอกาสด่างใบใหม่มีแน่นอนครับเพราะว่า ก้านพี่เขาด่างมาแล้วเขาแทงใบใหม่เขาอาจจะด่างครับ ถ้าเป็นยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องของยิ้มสดใสด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้อง ลาไปด้วย บอนด่างสวยๆ ต้นที่สองของคลิปนี้นะครับนี่สวยมากอยากบอก สวยจริงๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ